สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ พบกับแตงกวาก็แน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ นี่นะคะ แตงมีอะไรจะบอกนะ ตอนนี้นะคะ เรามีการปรับเวลาใหม่นะคะ ทุกคนจะได้มาพบกับแตงและองค์ความรู้เกษตรดีๆการเป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากองค์ความรู้ใหม่แล้วเรายังมีพิธีกรคู่หูคนใหม่ด้วยนะคะ ที่จะพาแตงเนี่ยไปทำการเกษตรแบบลงมือทำแบบเข้มข้นเลยนะคะ กับวิทยากรคนเก่งมากหน้าหลายตาค่ะ แต่ยังไม่บอกนะว่าพิธีกรคนนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปตามหาเขาก่อนค่ะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมาหาแตงนะคะ เป็นพี่ชายที่แบบ หล่อมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นใครคะ เอ๊ะ พิธีกรคู่คนใหม่อยู่ไหนนะ พี่เอก พี่เอก
ไอ้แตงพี่อยู่นี่
เอา
เอ็งไปหาพี่อะไรในดงต้นข้าวแล้ว
เอาก็คิดว่าจะอยู่แถวนี้ มาพี่เอกพาหนูไปทำเกษตรหน่อยสิ
โอเคไป
ไป
เดี๋ยวพี่ลงไปหา
โอเคโอเค
ว่าไงเจ้าตัวดี
อยากปลูกผักค่ะ
อยากปลูกผัก
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่จะพาเองไปปลูก
ได้
พี่จะพาไปหาพี่ชายคนหนึ่งที่แกทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
จริงเหรอพี่
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้ะ
แต่ว่าดูจากสภาพแล้วเองเองไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ
ไหวแน่นะ
อยู่แล้ว
อ่างั้นไปกันมาตามพี่มาเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ยแหละค่ะพิธีกรคนใหม่ของรายการเรา
เอาเร็วๆเจ้าแตง
รีบไปก่อนนะคะ
โอ้โห ช้าอีกช้าอีก สวัสดีครับพี่ชุมพล
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับพี่
ปลูกผักอยู่ครับ
ปลูกผักอืมพี่อย่างนี้นะพอดีน้องสาวผมเนี่ย
ใช่ ครับ
ผมพาน้องสาวมาด้วย
สวัสดีครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่ะอยู่ไม่สุขเลยพี่แต่วันเนี้ย
อ๋อ มันเป็นยังไงครับดุกดิกดุกดิก
เอออาจจะซนไปหน่อยชอบซนชอบเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ดีๆวันนี้อยากปลูกผักขึ้นมาเฉยเลย
โอ้อย่าปลูกผักขึ้นมาเฉยเลย
อืมผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวพี่พาไปหาพี่ชุมพลดีกว่า
ครับ
ให้พี่ชุมพลพาทำดีกว่าจะได้ให้พี่ชุมพลเนี่ยพูดให้ฟังไปเลยว่า
ได้เลยครับ
ขั้นตอนอะไรยังไง
อืมอืม
แล้วผมจะดูดิว่าน้องผมจะบ่นไหมว่าเมื่อยหรือเปล่าว่าเมื่อยหรือเปล่าเอออ่ะโอเคพร้อมยังเจ้าแตง
ครับ อ่าได้ครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ชุมพลแนะนำเลยอยากรู้อะไรก็ถามพี่เขาแล้วกัน
ได้ค่ะ
เปรียบเสมือน กับพี่เขาเป็นอาจารย์
อย่างนั้นพี่เอกช่วยแตงด้วยนะ
<laughs> โอเคได้
ได้โอ้พี่ช่วยอยู่แล้วน้อง
ครับ
โอเค
นะอ่ะพี่พลอย่างเงี้ยพี่พี่เล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าไอ้เจ้าแตงเนี่ยถ้ามันจะเริ่มเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดุกดิกดุกดิกอย่างเขาเนี่ยซนๆอย่างเขาเนี่ยอยากจะให้เขาเริ่มทำยังไงก่อนอ่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือต้องถามว่าทำไมถึงอยากทำเกษตรก่อน
เออตอบพี่เขาสิ
ที่อยากทำเกษตรเพราะว่าที่บ้านแตงนะมีพื้นที่อยู่แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์ที่เราต้องแบบโควิดอยู่บ้านใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเรามีแปลงผักไว้กินเองที่บ้านเนี่ยมันก็น่าจะดีเหมือนกันน่าจะได้แบบลดการออกไปพบปะผู้คนแล้วเราก็สร้างคลังอาหารเองได้ด้วย
อืม อืม อืมตกลงเองจะกินกินแปลงผัก
เฮ้ยกินผักสิพี่
กิน <laughs> เอาโอเคโอเค
อ่ะโอเคครับเดี๋ยว อ่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือพื้นที่เราเนี่ยคือเป็นพื้นที่จัดแสดงและก็ชื่อว่าเกษตรพอเพียงเมืองนะครับ
เกษตรพอเพียงเมือง
อ่าครับ
อืม
จุดจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับปลูกผักบนพื้นปูนนะครับ
อืม การปลูกผักบนพื้นปูน
ใช่ครับปลูกผักปลูกผักบนพื้นปูนหรือปลูกผักบนดาดฟ้าก็ได้
อืม
นะครับ ก็คือก็จะมีการสร้างแปลงผักขึ้นมาเป็นลักษณะแบบเป็นเป็นแปลงสี่เหลี่ยมจะเป็นเป็นรูปทรงลักษณะไหนก็ได้นะครับทีนี้เราก็เตรียมดินใส่ลงไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะใส่ดินลงไปในในแปลงตรงนี้นะครับพื้นปูนเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเวลามันเจอแดดเนี่ยมันเป็นยังไงมันร้อนไหม
ร้อน
มันน่าจะร้อนนะพี่อืม
มันไม่ใช่น่าจะร้อนแล้วมันร้อนเลยแหละครับเออมันร้อนเลยนะครับ
มันร้อนเลยใช่ไหมโอ้มันร้อนเลยมันร้อนเลย
อ่าฮะทีเนี้ยวิธีการของการ ปลูกผักบนพื้นปูนลักษณะแบบเนี้ยถ้าเรามีกาบมะพร้าวมีผักตบชวาแห้งเนี่ยให้ใส่ลงไปข้างล่างก่อน
หมายถึงใส่ลงไปใต้แปลงก่อน
ใต้แปลงก่อน
อืมฟังไว้นะเราอะฟังไว้ด้วยนะ
ที่เราเห็นเนี่ยนะ อ่านะถ้าสมมติจะไปทำที่บ้านก็ให้จำไว้ว่าควรจะใส่พวกกาบมะพร้าวหรือว่าผักตบชวาแห้งก็ได้ที่เราหามาได้นะ
ฟังอยู่จ้า
มันมันจะช่วยทำให้อะไรครับพี่
ครับ อ่าช่วยเรื่องของการที่เป็นฉนวนกันความร้อนด้วย
เป็นฉนวนกันความร้อนอ๋อ
อ่าและอีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของการที่รักษาความชื้นได้ด้วย
รักษาความชื้นได้ด้วย
ใช่
แล้วทำไมเราไม่ใช้ฉนวนกันความร้อนใส่ไปเลยล่ะคะ
นะครับ เอา
อะไรวะ <laughs> ฉนวนกันความร้อน
ฉนวนกันความร้อนคืออะไรที่ที่หมายถึงเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็น
เออแต่แบบแบบใต้หลังคาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เพราะมันกัน
อ๋อ
อ๋อ
ความร้อนไง
แผ่นฟอยล์แผ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่น้ำน้ำจะไม่ระบาย
อ๋อ
อ๋อ
อ่ามันดูดซับความชื้นไม่ได้ตรงนั้นนะครับนะ
โอ้โห แตงเล่นซะพี่งงเลย
อ่าโอเคทีนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมวิธีการต่อไปคือเราก็เอาดินที่ผสมเราไว้เสร็จปุ๊บน่ะมามาใส่ลงไปนะครับ
อืม ผสมดินแล้วใส่ลงไป
ใช่ครับ
คราวนี้อยากรู้ไหมล่ะเจ้าแตงดินเนี่ยที่เขาผสมมันมีอะไรบ้าง
อยากรู้สิเพราะว่าที่หนูดูนะมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยกาบ
เออ
อันนั้น
มะพร้าวหรือเปล่า
อันนั้นมะพร้าวสับเขาเรียกมะพร้าวสับ
อืม
อ๋อ
มะพร้าวสับ
นะครับอ่าก็คือตัวเนี้ยเราใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้ดินมันเกิดความร่วนซุยขึ้นมานะครับเพราะดินที่ดีเนี่ยควรจะมีช่องอากาศช่องน้ำแทรกแทรกซึมเข้าไปได้ด้วย
อืม
อืมให้น้ำให้อากาศมันระบายได้ดีโอ้ยสุดยอดมีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะ
นะครับ ใช่นะครับ เพราะ อ่าก็คือเราต้องควรจะคือพูดง่ายๆคือให้มีอินทรีย์วัตถุเข้าไปหน่อย นะครับเพื่อที่จะมีการระบายน้ำได้ดีขึ้น
อืมครับ คือจะมาผสมมั่วซั่วนี่ไม่ได้นะมันต้องมีหลักการเหมือนกันนะต้องแตง
อ่าอ่า อ่า
โอ้แล้วอย่างนี้แตงจะทำไหวเหรอ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
ครับอ่าเดี๋ยวจะ
มาแล้วต้องทำแล้ววันนี้ยังไงก็ต้องทำแล้ว
โอเค
อ่าครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะโอเคครับเชิญนะครับพี่
อ่ะ ส่วนผสมนะ
ครับ
ก็คือถ้าน้องแตงอยู่ที่บ้านเนี่ยมีดินใช่ไหมเอาดินมาหนึ่งส่วนนะครับเอามะพร้าวสับมาหนึ่งส่วนอ่ะแล้วก็เอาปุ๋ยคอก
ครับ
รู้จักปุ๋ยคอกใช่ไหม
ปุ๋ยคอก
อ่าปุ๋ยคอกคือ
ก็
ก็คือมันต้องมีคอก
ปุ๋ย ไม่ใช่ ปุ๋ยคอกคือปุ๋ยมูลสัตว์นั่นแหละ
อ๋อ
นะครับปุ๋ยมูลสัตว์
อ๋อมูลสัตว์
ครับ
ครับครับ
ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่ามีปุ๋ยมูลสัตว์เสร็จปุ๊บก็คือพวกมีแกลบดิบแกลบดำเข้าไปก็ผสมเข้าไปหรือมีใบไม้อะไรพวกนี้
คือมีอะไรก็เอามาผสมก็คือแต่ต้องมีดิน
ผสมเข้าไป เรามีดิน
ต้องมีมูลสัตว์
ใช่
แล้วก็ตัวอินทรีย์วัตถุหรือเปล่า
ถูกครับ
เราต้องมาคลุกๆรวมกัน
ถูกต้อง
แต่ปริมาณต้องเท่ากันนะพี่ชุมพลบอกเมื่อกี้จำได้เปล่า
อ่ะอัตราส่วนก็ใช้ หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้
มีปุ๋ยเอ้ยไม่ใช่
อ่า
มีปุ๋ยคอกปุ๋ย
ใช่
ปุ๋ยคอกอ่า
คอกมี
ครับ
ปุ๋ยคอกอ่า
ดิน มีกาบมะพร้าวสับ มีแกลบดำ
อืม
มีแกลบดิบ เอา
เออ
อืม
มาผสมกันโดยใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อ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 หนึ่ง
ครับ อ่าครับนั่นแหละครับถูกต้องแล้วอ่าทีนี้พอผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็
ไอ้ใช่แล้วเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มาใส่ในแปลงได้เลยครับ
อ๋อ
ใส่ลงไปในแปลงเลยก็คือจากที่เราใส่ฉนวนไปแล้วใช่ไหมพี่ชุมพล
ได้เลย ใช่ครับ
เราเอาดินที่เราผสมเสร็จแล้วเนี่ยมาใส่ในแปลง
ถูกต้องครับ
คราวนี้ใส่ปุ๊บปลูกปั๊บ
ปลูกเลย
จริงๆแล้วยังไม่แนะนำให้ปลูก
เอา
นะครับ
อืม
เนื่องจากว่า
ไม่ง่ายละไม่ง่ายละไม่ง่ายละ
นะ คืออย่างน้อยคือควรจะหมักทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีหรือสองอาทิตย์อย่างเงี้ย
หมักไว้ก่อน
เพราะว่า หมักไว้ก่อนจะดีกว่า
คือหมักไว้ยังไงก็ทิ้งไว้หรือยังไง
ทิ้งไว้แล้วลดลดก็คือเอาเรามีน้ำหมักอะไรก็ลดลดมันลดไว้เลยครับนะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเราผสมดินใส่ไปแล้วน้องแตงนะพี่สรุปนะ
ครับ
อ่ะ
แล้วก็พี่พลเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาดินใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งปลูกจะสองอาทิตย์ก็ได้จะหนึ่งอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่ดูตามความเหมาะสมพี่พลเขาว่าอย่างนั้น
ครับ อ่า ครับ แต่ถ้าให้ดีสักสองอาทิตย์ก็ดี
อืม
สองอาทิตย์กำลังดีอ่ะโอเคครับพี่
นะครับถ้าหนึ่งอาทิตย์บางทีดินมันยังเอ่อมันยังหมักตัวไม่ได้ไม่ได้ที่มันยังร้อนอยู่เนี่ยบางทีปลูกพืชผักมันจะมันมันจะเหี่ยวก็ได้เนาะหรือว่า
อืม
อ๋อ
มันจะเหลืองแบบนี้ครับ
อ๋อมันมีโอกาสดินร้อนด้วย
ใช่
โหน้องแตงไม่ไม่ใช่แค่พื้นร้อนแล้วเมื่อกี้พื้นร้อนนะนี่มีดินร้อนด้วย
นะครับ
ดินร้อน
มันต้องทำเป็นกระบวนการ
อ่า
พื้นร้อน
แล้ว
ใช่ครับ
อืม
ต้องหมักดินต้องทิ้งดิน
นะ
อืม
ไว้ แล้วเมื่อไหร่ต้นต้นผักแตงจะโตล่ะพี่เอก
จริงจริงๆแล้วอย่างนี้นะ
อืมใจเย็น
ปกติคือปกติเราจะปลูกผักใช่ไหม
ๆอืม
เราต้องมีการเพาะกล้าผักไว้ก่อน
ครับ
อ่ะอันเนี้ย
อ๋อ
เราจะอย่างน้อยๆต้องเพาะไว้ประมาณสักสองอาทิตย์
สอง
สองอาทิตย์
อ่า
อาทิตย์
สิบสี่ถึงสิบห้าวันนะครับเอ่อถึงสิบห้าวันตีไปสองอาทิตย์ก็ได้
สิบสี่ถึงสิบห้าวัน อืม
อ่าในขณะที่เราเตรียมแปลงใส่ดินใช่ไหมใส่ดินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ยนะครับให้เราไปเพาะกล้าผักไว้เลย
ครับ อ๋อมันมีเทคนิคด้วยนะมีเทคนิคเห็นไหมมีเป็นขั้นเป็นตอนของมันนะเนี่ย
นะครับมันจะพอดีกันเลย ใช่ครับคือเราก็ทำพร้อมๆกันในวันเดียวกันนะครับเราเตรียมแปลงถ้าสมมติว่าน้องแตงเนี่ยนะครับจะจะปลูกผักใช่ไหมภายในอีกสิบห้าวันเนี่ยนะเราก็ไปเตรียมแปลงไว้ในวันนั้นเหมือนกันนะครับ
อืมเป็นการวางแผน
ก็ เราก็หมักไว้พอดีสิบห้าวันพอดีเหมือนกัน
อื
ใช่ไหมสิบสี่ถึงสิบห้าวันพอดีเหมือนกันแล้วทีเนี้ยพอ
ม
เวลาผ่านไปสิบห้าวันเสร็จปุ๊บกล้าผักเราโตพอดีพร้อมปลูกอย่างนี้เลย
อืมนะ
นะครับ เห็นไหม ก็คือเราก็วางแผน
แหมสุดยอดสุดยอด
ในการปลูกสักนิดนึงนะครับ
อ่ะพอจะเข้าใจยัง
อ่ะพอเสร็จปุ๊บ
ก็เข้าใจนิดนิด
เอาแค่เรื่องเต็มดินก่อนนะ
อ่ะเข้าใจ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวไปทีละช็อตเดี๋ยวน้องอ่ะน้องอ่ะน้องเนี่ยจะไปวุ่นวายกับอาจารย์เขาเอาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะเอาทีละนิดนะอ่าโอเคอ่ะไปต่อ
นิด เข้า เข้าใจนิดนิดแล้ว
อ่ะทีนี้พอทุกอย่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับสิบสี่วันสิบห้าวันผ่านไปเรียบร้อยครับก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับวิธีปลูกก็ไม่ยากครับสำหรับเรา
พี่น้องผมเข้าใจแล้ว
นะครับที่นี่เขามีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งครับที่ที่ทำวิธีทำหลุม
เครื่องมือทำหลุม
อ่าใช่ครับจะมาดูกันครับนี่นี่
เครื่องมือทำหลุม
มันเป็นยังไงพี่
อ่าครับ นี่นี่นี่
เอาแล้ว
เครื่องมือทำหลุม
นี่ไง
เห็นไหม เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
มานี่มันคาดหรือเปล่าพี่คาดคาด
คล้ายๆเออใช่ใช่คล้ายๆคล้ายๆคลาดนั่นแหละครับเห็น
ไอ้
อืม
ไหม
คาดคาดนานะ
<laughs> คล้ายๆกันครับเห็นไหม
เอ อ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเรากดลงไปปุ๊บ
อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นหลุมไหม
เป็น
หลุม
นี่ครับเนี่ยเห็นไหม
เป็นหลุมเลย
มันเป็นหลุมจริงๆนะคะ
เป็นหลุมเลย
อืม
มันเป็นหลุมจริง
เนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงปุ๊บแล้วเราก็จิ้มไปแบบไม่ต้องวัดระยะอะไรเลยเหรอ
อ่าอ่าครับ ก็มันมีระยะอยู่แล้วไงเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยหลุมแต่ละหลุมมันมีระยะอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ นี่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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนะ
เห็นไหม ครับ
เด็กเนี้ยมันเป็นระยะของมันอยู่แล้ว
ครับ
ตรงนี้ประมาณสักกี่เซนนี่เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับผักแต่ละชนิดครับถ้าถ้าเป็นผักบุ้งเนี่ยเราจะทำระยะถี่กว่านี้นิดหนึ่งครับสักสิบเซนก็ได้
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นผักบุ้งสักสิบเซนก็ได้
อ่าแต่ตัวนี้สิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซน
อืมสิบห้าเซนอืม
มันมีทั้งสิบเซนสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนขึ้นอยู่กับว่าผักแต่ละอย่างมันโตไม่เท่ากันและ
อ๋อน้องแตงมันมีข้อมูลอย่างนี้นะ
ความความกว้าง เวลามันโตขึ้นมา
คือผักเนี่ยบางทีลักษณะของผักเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันไงมันมีทั้งแบบต้นที่มันแตกกอเยอะ
อืม
อืม
ต้นแบบตรงๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยมีระยะแบบนี้ถูกไหมพี่
อืม ใช่ครับใช่ครับ
อื
อ๋อ
มโอ
อ่ะ
แปลว่า
เคมันก็มีข้อมูล
ระยะห่างเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับต้นขนาดของผัก
อืมใช่ก็แสดงว่าต้องมีความรู้เรื่องของผักที่จะกินก่อนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากจะปลูกก็ปลูกไม่ใช่
ไม่ง่าย
ครับ
ต้องรู้ว่าผักชนิดนี้หน้าตามันเป็นยังไงด้วย
ใช่
ทรงมันเป็นยังไงด้วยมันถึงจะได้ระยะของมัน
ถูก
เหมือนจะไม่ง่ายแล้วนะ
อืมเดี๋ยวก็รู้ยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้าย
มัน อ่ามันก็ไม่ไม่ยากเกินไปหรอกนะครับอยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจรักสักอย่างทุกอย่างก็ทำได้หมด
เออ ครับ
นะ
อืมใจต้องรัก
ใช่ไหมอ่าใจต้องรักสักอย่าง
ใจเรามาแล้วพี่เอกใจ
อืมใจต้องรัก
อ่ะ
เรามาแล้ว
เอ้าไปต่อ
ใจต้องถามว่าใจรักไหม
ใจรัก
อ่าโอเคงั้น อุปกรณ์ช้อนอีกชิ้นหนึ่งครับคือ เราขออันนั้นคืออะไร
ที่เรามาตักแกงเหรอคะ
ใช่โอ้ยไม่ใช่ครับนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มันเป็นช้อนแกงใช่ไหมช้อน
วิเศษ
ช้อน
โต๊ะ
ช้อนกินข้าว
ช้อนกินข้าวโอเค
อ่าช้อนกินข้าวครับ
วิธีการก็คือเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับในการที่จะ
ตักออกมาปั๊บ
ตักเนี่ยครับ
โอ้มันดูง่ายนะพี่
นี่
เพราะมัน Amazing มากเลยพี่
ปุ๊บซับปุ๊บเข้าปาก
นี่ไม่ใช่นะครับนะเราก็ใส่เข้าไปในนี้ครับในหลุมที่เราเตรียมไปเห็นไหมบางทีเนี้ยแค่เนี้ยเสร็จละ
อ๋อ ไม่ใช่นะ แค่เนี้ย หูแตงไม่ยากนะตรงเนี้ย
ง่ายไหม
ไม่ยากเลยอะแปลว่าตรงนี้แตงทำได
อืม โอ้้สบายสบายเลยนะอืม
อ่านะครับลองไหมครับ
ลองค่ะ
อ่ะน้องแตงเข้ามาน้องแตงเข้ามาน้องแตงเข้ามาเนี่ยเห็นเราอ่ะเป็นตัวที่อยากรู้แต่เข้าไปเข้าเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
อ่าอ่าเอาใจลองเลยครับ อ่ามามามาอ่า ครับวิธีทำ
เออเข้าไปอยู่กับอาจารย์เขา
ขั้นแรกใช่ไหม
ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่พล
สนุกไหมล่ะครับ
เป็นไงครับอาจารย์การบ้านดีไหมฮะทิ้งการบ้านไว้พวกผมเนี่ยใช้ได้ไหม
อ่า ได้ครับเราปลูกตามระยะแถวที่เราเอ่อมีเครื่องมืออยู่ที่อ่ามันจะสวยงามอย่างนี้แหละครับ
อืม ครับ
อ่าครับ
อืม เอาจริงพี่พลมันก็มันก็ไม่ได้ยากนะแต่แบบ
ครับ
มันเมื่อยอะพี่พล
ใช่ไหม
ใช่
ครับก็
พี่เอกมันเมื่อยเนาะ
เป็น
น้องผมเป็นคนอย่างนี้อาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ตอนอยากทำนี่โอ้สุดยอด
ใช่ไหม
แต่พอทำไปสักพักก็เริ่มแล้วเริ่มมีอาการเริ่มมีอาการ
เริ่มเริ่มเริ่มมีปัญหา
มัน
เริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มมีปัญหาตอนลุกลุกขึ้นลุกลงแล้วเริ่มเมื่อยหลังเริ่มเมื่อยหลัง
ละใช่ไหมนะ ครับ
มันมีวิธีการที่ปลูกผักอะไร แบบเนี้ยแต่มันง่ายกว่านี้แล้วมันไม่ปวดหลังมันไม่เมื่อยหลังเลยพี่
ครับ มีครับ
มีด้วย
มีแน่นอนนะครับ
จริงเหรอ
มีด้วย
จริงเหรอครับอาจารย์
จริงครับ
โอ้
มีมีรูปแบบหนึ่งในการปลูกผักนะครับอ่าคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
พี่พลพาไปดูได้
พาไปดูได้ครับ
มีจริงๆอ่ะ
อยาก
เอ
มีครับ
ทำ
้ยน้องผมเนี่ยเอาอีกแล้ว
พี่เอกพี่เอกอยากทำพี่พลอยากทำแบบนั้นมันจะได้ไม่ต้องปวดหลังแบบ
อยากทำอีกแล้วอยากทำอีกแล้ว
อ่าตอนวันนี้คือปวดหลังปวดหัวเข่าใช่ไหม
เนี้ย ปวดหลังปวดเนี่ยเนี่ยแล้วก็ลุกเงยอย่างเงี้ยปวดเลย
ครับ มีครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวพาไปดู
อืม
อืม
อ่ะพร้อมหรือยังเราอะเอางี้ใจสู้อีกไหม
ใจ สู้หรือเปล่าสู้
เออเอาถ้าสู้ก็ไปพี่พลนะครับพาพวกเราไปดูอีกสักทีหนึ่ง
พาไปหน่อยค่ะ
ครับ
รบกวนพี่พลอีกครั้งละอ่ะไปครับไปเรา การทำเกษตรแบบสบายๆทำยังไงใน อี พี หน้าโปรดติดตามพวกเราครับกับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรสวัสดีครับ